สวัสดีนะครับนักเรียน หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราได้พูดถึงสารชีวโมเลกุลพวกคาร์โบไฮเดรตไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงสารชีวโมเลกุลตัวถัดไปนะครับ ก็คือโปรตีนนั่นเอง นักเรียนคงเคยได้เรียนเรื่องโปรตีนมาแล้วถูกไหมครับ ในสมัยม.2 เนาะโปรตีนนะครับ โครงสร้างของเขาเนี่ยจะประกอบไปด้วยหน่วยย่อยๆ ที่เรียกว่ากรดอะมิโนนะครับ โดยในภาพนี้นะครับก็คือเป็นภาพของกรดอะมิโน เป็นภาพโครงสร้างของเขานะครับ โดยโครงสร้างของกรดอะมิโนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหมู่ฟังก์ชันที่เราเคยพูดไปตั้งแต่ต้น บอกว่านักเรียนต้องจำโครงสร้างของหมู่ฟังก์ชันให้ได้ เพื่อจะได้แยกแยะสารแต่ละประเภทออกได้นะครับ โดยในที่นี้นะครับหมู่ฟังก์ชันทางฝั่งซ้ายนี่นะครับก็คือฝั่ง NH2 หมู่ฟังก์ชันนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ยไหนตอบสิครับ หมู่ฟังก์ชันอะมิโนจำได้ไหมเอ่ยขณะที่ทางขวาฝั่งนี้นะครับ ทางขวาฝั่งนี้ หมู่ฟังก์ชันนี้ชื่ออะไรเอ่ยหมู่ฟังก์ชันคาร์บอกซิลและข้างบนนี้ก็คือไฮโดรเจนนะครับ ตรงนี้ก็คือคาร์บอนนะครับ และข้างล่างตรงนี้ก็คือ side chain side chain ก็คือจะแตกต่างกันแล้วแต่ชนิดของกรดอะมิโน แต่กรดอะมิโนทุกตัวเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดก็คือตรงข้างบนนี้ ไม่ว่าจะเป็นหมู่อะมิโน หมู่คาร์บอกซิล ไฮโดรเจน หรือคาร์บอนตรงนี้ก็จะเหมือนกัน ต่างกันแค่ side chain ข้างล่างตรงนี้เท่านั้นนะครับ โอเคนะ ทีนี้เมื่อกรดอะมิโนเข้ามาต่อกันนะครับ เป็นสายยาวๆเนาะ ก็จะกลายเป็นสายของยกตัวอย่างเช่น โปรตีนเป็นต้นนะครับ โดยโครงสร้างของโปรตีนเนี่ยนะครับ จะมีความแตกต่างกันแล้วแต่การที่เขามาต่อกันแล้วก็สร้างพันธะกัน ถ้าเกิดเขาต่อกันเฉยๆเรียบๆง่ายๆ ไม่ได้สลับซับซ้อน ไม่ได้สร้างพันธะอะไรที่วุ่นวายมากมาย ก็จะกลายเป็นโครงสร้างของโปรตีนที่เรียกว่า primary structure หรือโครงสร้างปฐมภูมิ แต่ถ้าเกิดเขามีความสลับซับซ้อนมากขึ้นอีก โดยการยกตัวอย่างเช่น บิดเป็นเกลียวหรือพับเป็นจีบๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าโครงสร้างทุติยภูมิ ทุติยภูมิที่เป็นเกลียวๆอย่างนี้ก็อย่างเช่น สายของ DNA เนาะ ถ้าเกิดนักเรียนเคยเรียนมาตอนสมัยม.3 DNA ก็จะเป็นเกลียวๆนะครับ ปฐมภูมิเมื่อกี้ก็อย่างเช่นพวกอินซูลินที่เป็นฮอร์โมนอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น โครงสร้างแบบปฐมภูมินะครับ จากปฐมภูมินี้ถ้าเกิดสมมติเกลียวๆกับพับจีบนี้มารวมกันมาสร้างพันธะร่วมกันมีความสลับซับซ้อนขึ้นไปอีกก็จะกลายเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าตติยภูมิหรือ tertiary structure secondary structure คือโครงสร้างทุติยภูมิ tertiary structure คือโครงสร้างตติยภูมิและจากตติยภูมินี้ถ้าเกิดมาต่อกันเชื่อมกันสร้างพันธะกันสลับซับซ้อนกันไปอีก ก็จะกลายเป็นโครงสร้างที่เรียกว่าจตุรภูมิ จตุรภูมินะครับหรือ quaternary structure นะครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น อะไรล่ะ ในเม็ดแดงของเรานะครับก็จะมีโมเลกุลของฮีโมโกลบินเนาะซึ่งก็จะเป็นโครงสร้างแบบจตุรภูมินี่แหละนะครับ ทีนี้กรดอะมิโนนะครับที่เข้ามาต่อกันเนี่ยนะครับก็ต่อเป็นสายที่เรียกว่าสาย เปปไทด์ ซึ่งก็จะเชื่อมกันด้วยพันธะที่เรียกว่าพันธะโควาเลนต์ ซึ่งพันธะโควาเลนต์ของพวกโปรตีนก็เรียกพันธะเปปไทด์ เหมือนชื่อของสายที่เรียกว่าสายเปปไทด์นะ แต่มันจะมีความแตกต่างกันนะครับโดยสายเปปไทด์เนี้ยจะมีชื่อเรียกตามจำนวนของกรดอะมิโนที่มาต่อกัน ตามจำนวนของกรดอะมิโนที่มาต่อกันยกตัวอย่างเช่น ถ้ากรดอะมิโน2ตัวมาต่อกัน กรดอะมิโน2ตัวมาต่อกันนะเราก็จะเรียกสายนี้ว่า ไดเปปไทด์ โอเคไหมครับ2ตัวมาต่อกันเรียกไดเปปไทด์ ถ้าสมมติกรดอะมิโน3ตัวมาต่อกันล่ะก็จะกลายเป็นสายที่เรียกว่า ไตรเปปไทด์ กรดอะมิโนหลายๆตัวมาต่อกันล่ะก็จะกลายเป็นสายที่เรียกว่าโพลีเปปไทด์ พันธะที่ต่อกันเรียกว่าพันธะเปปไทด์นะครับ พันธะเปปไทด์ ยกตัวอย่างเช่นในภาพไปเนาะอันนี้กรดอะมิโน2ตัวตัวนี้ก็คือไดเปปไทด์ใช่ไหมครับจะต่อกับกรดอะมิโนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่3เนี่ยนะ ตำแหน่งตรงนี้นะครับจะสร้างพันธะกัน OH กับ H เนี่ยจะหลุดกลายเป็นน้ำนะครับและเกิดพันธะเชื่อมระหว่างคาร์บอนนี้กับไนโตรเจนนี้และกลายเป็นพันธะเปปไทด์อีกที่หนึ่งสายนี้ก็จะชื่อว่าไตรเปปไทด์ โอเคไหม นี่นะครับสายไตรเปปไทด์ ส่วนที่ข้างบนนี้นะครับก็คือจะแตกต่างกันเนาะแล้วแต่ชนิดของกรดอะมิโนที่บอกว่าเป็น side chain นะครับส่วนข้างล่างนี้ก็คือจะเหมือนกันเรียกรวมๆตรงนี้ว่า backbone นะครับโดยฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งที่มีหมู่อะมิโนอยู่คือ NH2 เนี่ยเราเรียกปลายฝั่งนี้ว่า N terminus นะครับส่วนปลายอีกฝั่งหนึ่งจะมีหมู่คาร์บอกซิลอยู่ก็คือ C คาร์บอนอยู่นะครับจะเรียกปลายฝั่งนี้ว่า C terminus นะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมจากเมื่อกี้นะครับจาก2ตัวต่อเพิ่มอีก1ตัวกลายเป็น3ตัวชื่อไตรเปปไทด์นะครับ พันธะตรงกลางชื่อพันธะเปปไทด์นะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นรายชื่อของกรดอะมิโนนะครับที่ สำคัญทั้งหมด 22 ตัวนะครับ ลองนับดูเนาะมีทั้งหมด 22 ตัว ในหนังสือของนักเรียนอาจจะมีอยู่แค่ 20 ตัวนะครับแต่ปัจจุบันเขาค้นพบแล้วว่ามันมีอีก 2 ตัวนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับโดยตารางฝั่งซ้ายเป็นชื่อกรดอะมิโน ตารางตรงกลางคือเป็นอักษรย่อ 3 ตัว และ ขวาสุดนี้ก็คือเป็นอักษรย่อ 1 ตัวนะครับโดยการใช้อักษรย่อก็จะเอามาจากชื่อข้างหน้านี่แหละยกเว้นว่ามันซ้ำกันก็ใช้ตัวลำดับถัดไปนะครับเช่น AS เนี่ยถ้าเกิดใช้ ASP ก็จะไปซ้ำกับ aspartic acid ก็เลยใช้เป็น ASN เป็นต้นนะครับ ส่วนอักษรย่อตัวเดียวก็เช่นเดียวกันสมมติจะใช้ A ซ้ำกันก็ไม่ได้ก็เลยต้องใช้ตัวถัดไปอันนี้ก็เลยกลายเป็น R แทนเห็นไหมครับ สีแดงนี้คือตัวที่จะมาย่อเป็น3ตัวนะครับ ทีนี้บางทีมันใช้แล้วมันก็ จะไปซ้ำกันทั้งหมดก็อาจจะตั้งเป็นตัวใหม่ขึ้นมาเช่นตัว Q นะครับ คือตัวใหม่ที่ตั้งขึ้นมานะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาอ่านชื่อกรดอะมิโนกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะ อันแรกอะลานีน อะลานีน อาร์จินีน อาร์จินีน แอสพาราจีน แอสพาราจีน aspartic acid aspartic acid ซิสเตอีน ซิสเตอีน กลูตามีน กลูตามีน glutamic acid glutamic acid ไกลซีน ไกลซีน ฮิสทิดีน ฮิสทิดีน ไอโซลิวซีน ไอโซลิวซีน ลิวซีน ลิวซีน ไลซีน ไลซีน เมทไทโอนีน เมทไทโอนีน ฟีนิลอะลานีน ฟีนิลอะลานีน โพรลีน โพรลีน เซอรีน เซอรีน ทรีโอนีน ทรีโอนีน ทริปโตเฟน ทริปโตเฟน ไทโรซีน ไทโรซีน วาลีน วาลีน ไพโรไลซีน ไพโรไลซีน ซีลิโนซิสเตอีน ซีลิโนซิสเตอีน อันนี้ก็เป็นชื่อกรดอะมิโนทั้ง 22 ชนิดนะครับ ส่วนนี้เป็นภาพโครงสร้างของกรดอะมิโนทั้ง 22 ชนิดนะครับ อันนี้คือ 2 ตัวที่พบขึ้นมาใหม่นะ สังเกตว่าเขาจะต่างกันแค่ side chain นะครับ side chain side chain side chain เห็นไหม ส่วนนี้เป็นการจัดจำแนกประเภทของพวกกรดอะมิโนนะครับ โดยจำแนกจำพวกแรกสีเขียวๆนะครับ ก็คือพวกไม่มีขั้วนะครับ ไม่มีขั้ว side chain ของเขาเนี่ยไม่มีขั้วนะครับ เห็นไหม กับพวกที่2นะครับ ที่ side chain เขามีขั้วนะครับ side chain เขามีขั้ว แล้วพวกข้างล่างนี้นะครับก็คือมีประจุทางไฟฟ้านะครับ โดยฝั่งซ้ายนี่นะครับจะเป็นพวก acidic ก็คือเป็นพวก เป็น ประจุ อะไรเอ่ย เป็นประจุ acidic ก็คือพวกกรดเนาะกับพวกนี้นะครับก็คือจะเป็นพวก basic นะครับก็คือเป็นพวก เบสนะครับ ไม่ต้องไปจำหรอกนะครับว่าไหนเป็นพวกมีขั้วไม่มีขั้ว มีประจุไฟฟ้าไหมหรือไม่มีไม่ต้องจำนะครับ แต่ให้ลองสังเกตดูนะว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ ในกรดอะมิโนแต่ละชนิดเนาะ ตำแหน่งที่แตกต่างก็คือ side chain เนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะแบ่งกรดอะมิโนเนี่ยโดยยึดที่ร่างกายของเราเป็นหลัก ยึดที่ร่างกายเราเป็นหลักนะครับ จำไว้ว่ายึดร่างกายเราเป็นหลัก ถ้าร่างกายเราสร้างเองได้หรือสังเคราะห์เองได้ เราจะเรียกกรดอะมิโนพวกที่ร่างกายสังเคราะห์เองได้นั้นว่ากรดอะมิโน ไม่จำเป็น ร่างกายเราสังเคราะห์เองได้ไง เราก็เลยทำไม ไม่จำเป็นต้องกินเข้าไป โอเคไหม เราเรียกกรดอะมิโนพวกนี้ว่ากรดอะมิโนไม่จำเป็น ภาษาอังกฤษใช้คำว่า non essential amino acids นะครับ กับพวกที่2ร่างกายสร้างเองไม่ได้ พอร่างกายสร้างเองไม่ได้ก็เลยต้องจำเป็นที่จะกินเข้าไป เราเรียกกรดอะมิโนพวกนี้ว่ากรดอะมิโนจำเป็นหรือ essential amino acid โอเคนะครับ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทั้งกรดอะมิโนจำเป็นและไม่จำเป็นร่างกายก็ยังต้องการใช้อยู่นะครับเพียงแต่วิธีการได้มาเนี่ยมันแตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นตารางแสดงให้เห็นถึงกรดอะมิโนจำเป็นก็คือ essential ไม่จำเป็นก็คือ non essential นะครับพวกจำเป็นก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 เริ่มกี่ตัวเอ่ย นับสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช่ไหมครับ ทีนี้ เราควรจะรู้สักนิดนึงนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับในปัจจุบันนะ เขารู้แล้วว่า อาร์จินีนเนี่ย อาร์จินีนนะครับเดิมที่เราเคยคิดว่ามันจำเป็นเนี่ย แต่จริงๆแล้วนะครับมันจำเป็นเฉพาะในวัยเด็ก พอโตมามันไม่ได้จำเป็นนะครับอาร์จินีนเนี่ย โอเคไหม ในขณะที่ฮีสติดีนเดิมเคยบอกว่ามันจำเป็นเฉพาะในวัยเด็กแต่เขาก็มารู้แล้วว่าเฮ้ยไม่จริงแฮะ ในวัยเด็กและวัยผู้ใหญ่ก็ล้วนแล้วแต่ยังคงต้องการยังมีความจำเป็นอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น บางตำราก็อาจจะเขียนอัปเดตไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับความรู้เนาะว่าอัปเดตไปถึงไหนนะครับ สองตัวนี้คือพวกที่ เพิ่งค้นพบใหม่นะไม่ได้พบในคนนะครับพบในพวก สิ่งมีชีวิต เซลล์เดียวพวกชั้นต่ำนู้นเดี๋ยวเราไปเรียนในม.6 อีกทีหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกว่า พวกกรดอะมิโนมันแบ่งเป็น2พวกใช่ไหมครับจำเป็นกับไม่จำเป็นถูกไหม ที่เราบอกว่าจำเป็นก็คือจำเป็นต้องกินเข้าไปเพราะร่างกายสังเคราะห์เองไม่ได้ไม่จำเป็นก็คือไม่จำเป็นต้องกินเข้าไปเพราะร่างกายสังเคราะห์เองได้ ไอ้คำว่าสังเคราะห์เองได้มันคืออะไร อันนี้เป็นกระบวนการนะครับก็คือการที่เราเปลี่ยนจากกลูโคสให้กลายเป็นฟอสโฟอินอลไพรูเวตเกิดขึ้นภายในเซลล์ของเรานะครับ แล้วลองสังเกตดูเนาะว่าฟอสโฟอินอลไพรูเวตมันก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นกรดอะมิโนเห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนพวกที่ไม่จำเป็นนะครับเนี่ย ถือไพรูเวตก็เปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนได้ส่วนอันนี้นะครับวัฏจักรกรดซิตริกก็สามารถสังเคราะห์กรดอะมิโนออกมาได้ อันนี้ก็สังเคราะห์กรดอะมิโนออกมาได้ฉะนั้นร่างกายเราสังเคราะห์กรดอะมิโนเองได้กรดอะมิโนพวกนี้ก็จะเป็นกรดอะมิโนทำไมไม่จำเป็นแต่อาจจะมีบางตัวที่เป็นจำเป็น อันเนื่องมาจากถึงแม้จะสังเคราะห์เองได้แต่ไม่พอสำหรับในการใช้งานก็เลยจำเป็นที่จะต้องกินเข้าไปอยู่ ฉะนั้นมันก็จะมีในกรณีเคสนี้ด้วยนะครับว่า คือสังเคราะห์เองได้นะแต่ไม่เพียงพอ ยังต้องกินเข้าไปอีกนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นภาพกระบวนการที่เกิดขึ้นภายในเซลล์เนาะที่จะเกิดกระบวนการอะไรเนี่ย transcription translation นะครับกระบวนการนี้ก็คือจะมีการนำเอาไอ้เจ้าพวกกรดอะมิโนต่างๆเนี่ยมาต่อกันนะครับโดยเฉพาะพวกกรดอะมิโนทั้งพวกจำเป็นและพวกไม่จำเป็นนะเอามาต่อกันเพื่อสังเคราะห์เป็นโปรตีนขึ้นมา คือมันไม่ได้สังเคราะห์กรดอะมิโนขึ้นมานะ มันแค่สังเคราะห์โปรตีนนะครับมันคือการนำเอากรดอะมิโนมาต่อกันซึ่งกรดอะมิโนเนี้ยได้มาจากไหนก็ได้มาจากการกินสำหรับพวกกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งหลายแหล่กับร่างกายสังเคราะห์เองได้จากกระบวนการเมื่อกี้นี้นะครับ กระบวนการนี้ไปเรียนในม.6 นะเอามาสร้างเป็นสายของโปรตีนเช่นสมมติว่า เราสั่งว่าให้สร้างโปรตีนในนมอย่างเงี้ย โปรตีนในนม DNA เนี่ยก็จะมีการ เห็นไหม transcription translation ออกมานะครับ จนได้เป็นโปรตีนที่อยู่ในนมซึ่งโปรตีนนั้นก็ประกอบด้วยกรดอะมิโนที่ต่อกัน จะเอาอะไรมาต่อกันเนี่ยมันก็จะมีรหัสบอกอยู่นะครับว่าต้องเอาอะไรมาต่อกันบ้างจะได้เป็นกรดอะมิโนอะไร ซึ่งเรียนในม.6 เนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของการ ทำงานที่ผิดพลาดไปนะครับในระดับยีนหรือระดับ DNA โน่นโดยปกติแล้วนะครับในการสร้างไอ้เจ้าโปรตีนสายโพลีเปปไทด์เนี่ย โครงสร้างลำดับของมันก็จะเป็นตามภาพข้างบนเนี่ยนะครับก็จะได้เป็นส่วนประกอบของเม็ดเลือดแดงนะครับโปรตีนในเม็ดเลือดแดง แต่เธอดูนะครับ ในกรณีที่มีความผิดปกติเช่น ปกติตำแหน่งที่ 6 ในภาพนะครับต้องสังเคราะห์แล้วได้เป็นกลูตามิกหรือกลูตาเมตเนี่ยนะครับแต่ดันสังเคราะห์ผิดเป็น วาลีน ทำให้โปรตีนมันหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับทำให้เม็ดเลือดแดงของเราก็หน้าตาเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันกลายเป็นลักษณะรูปเหมือนกับรูปเคียวนะครับนี่คือเคียวเกี่ยวข้าวโรคนี้เรียก sickle cell นะครับ พอเม็ดเลือดแดงเป็นรูปเคียวปั๊บเวลามันไหลไปตามหลอดเลือดนะครับมันจะมีโอกาสอุดตันสูงมากก็จะทำให้เกิดภาวะก็คืออย่างเช่นกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆเนี่ยเกิดอาการขาดเลือดเนาะถ้าเกิดที่หัวใจก็อาจจะเป็นโรคหัวใจขาดเลือดหรือ กล้ามเนื้อหัวใจวายหรือหัวใจวายตายได้นะครับ เห็นไหม แค่การสังเคราะห์ที่ผิดปกติไปแค่หนึ่งตำแหน่งเองนะครับ มันยังผิดมาถึงขนาดนี้เลย เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นปกติอยู่ได้เนี่ยแสดงว่าทุกอย่างนะครับมันสังเคราะห์ได้เป๊ะ มากๆมันมหัศจรรย์มากเนาะ ทีนี้โครงสร้างโดยปกติของโปรตีนก็จะเป็นแบบนี้นะครับบางครั้งบางทีนะครับมันเจอความร้อนมันเจอ pH ที่ไม่เหมาะสมโปรตีนก็จะเกิดการ denature ก็คือเสียสภาพไปอาจจะคลายเกลียวอะไรก็แล้วแต่นะครับพอมันเสียสภาพไปนะครับความสามารถในการดูดกลืนแสงมันจะเปลี่ยนไป ต้องไปเชื่อมโยงกับฟิสิกส์นิดนึงนะครับโครงสร้างโมเลกุลของมันเนี่ยจากสมมติเดิมหมู ที่ยังไม่สุกเนาะสีอาจจะเป็นชมพูชมพูใสๆใช่ไหมครับ พอเอาไปต้มก็คือมันเกิดการ denature คือเสียสภาพไป การดูดกลืนแสงมันก็เลยเปลี่ยนไปนะครับมันก็มีการสะท้อนแสงเข้าหาตาเราตาเราก็เลยมองเห็นมันเป็นสีขาวขุ่นๆที่เราเห็นนั่นคือหมูสุก ก็มีนักวิทยาศาสตร์บางท่านนะครับที่เปลี่ยนจากโปรตีนที่เสียสภาพให้กลับมาเป็นโปรตีนที่ปกติเช่นในกรณีเปลี่ยนจากไข่สุกให้กลายมาเป็นไข่ดิบ เรียนเคยเห็นไหมเอ่ยถ้าไม่เคยเห็นลองไปค้นหาดูนะครับ ทีนี้กรณีนี้นะครับก็คือเป็นกรณีของที่เส้นผมเรา ที่เส้นผมเราโดยปกติก็จะเป็นโครงสร้างการเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับในบางครั้งนะครับก็จะมีการ เรียกอะไรดัดผมถูกไหม โดยการใส่น้ำยาลงไป น้ำยาที่ใส่ลงไปเนี่ยจะไปสลายพันธะตรงกลางตรงนี้นะครับ กลายเป็นแบบนี้เห็นไหม พอสลายเสร็จปุ๊บเขาก็จะนำเอาไอ้เจ้าโลมาม้วนยึดผมเอาไว้ใช่ไหมเราไปดัดผมนะครับการที่โลมาม้วนยึดดัดผมเอาไว้เนี่ย ลักษณะตำแหน่งมันก็จะมีการเคลื่อนไปเห็นไหมครับที่จะจับพันธะเนี่ยเสร็จแล้วก็ใส่น้ำยาลงไปเพื่อสร้างพันธะพอสร้างพันธะปุ๊บมันก็จะจับยึดกันมันก็จะคงรูปม้วนงอไว้ตามที่เราใช้โล ม้วนเอาไว้อันนี้ก็เป็นการใช้ประโยชน์นะครับ หน้าที่ของโปรตีนนะครับก็คือมีหลายหน้าที่เนาะโปรตีนพวกแรกเป็นโปรตีนลำเลียงนะครับพบบริเวณต่างเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆนะครับเช่นในภาพนี้ก้อนสีม่วงเนี่ยก็คือโปรตีนลำเลียงนะครับลำเลียงสารผ่านเข้าออกเซลล์นะครับเราจะไปพูดอีกทีเรื่องเซลล์เนาะให้รู้จักมันไว้ก่อนนะครับมันคือโปรตีนลำเลียงนะครับ หน้าที่2คือเป็นเอนไซม์นะครับเป็นเอนไซม์เอนไซม์ก็คือเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาเคมีในเซลล์นะครับยกตัวอย่างเช่น แลคเทสแลคเทสเป็นชื่อเอนไซม์นะครับแลคเทสมีหน้าที่เร่งการสลายน้ำตาลแลคโทสให้กลายเป็นกลูโคสกับกาแลคโทสเป็นต้นนะครับ โปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างนะครับก็อย่างเช่นโครงสร้างของเซลล์นะครับที่เสริมสร้างความแข็งแรงต่างๆนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นไฟโบอินนะครับก็คือเป็นโปรตีนที่อยู่ในพวกเส้นไหมของหนอนไหมนะครับผ้าไหมนะครับก็จะเป็นไฟโบอินเป็นโปรตีนนะครับหรือใยแมงมุมก็เป็นโปรตีนเช่นเดียวกัน อิลาสตินนะครับในเอ็นยึดกระดูกนะครับก็จะเป็นส่วนผสมที่อยู่ในเอ็นยึดกระดูกนะครับ คอลลาเจนที่อยู่ในเยื่อเกี่ยวพันใต้ชั้นผิวหนังของเรานะครับคอลลาเจนเคยดูโฆษณาไหมเอ่ยคอลลาเจนกินคอลลาเจนกินคอลลาเจนอะไรนะครับ คอลลาเจนเนี่ยเมื่อเรากินเข้าไปแล้วร่างกายจะย่อยด้วยกรดอะมิโน ก็เหมือนกับกรดอะมิโนที่เรากินจากหมูจากไก่นั่นแหละนะครับไม่ได้กินเข้าไปแล้วแล้วได้คอลลาเจนนะคอลลาเจนร่างกายต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังถูกหลอก แอคตินนะครับที่อยู่ในกล้ามเนื้อทำให้เราเดินได้วิ่งได้นอนได้ทำกิจกรรมต่างๆได้เนื้อหมูเนื้อไก่ที่เรากินนั่นนะข้างในก็คือจะเป็นพวกแอคตินนะครับ เคอราตินนะครับในเส้นขนผมเล็บเกล็ดปลาเขาสัตว์ต่างๆหากใครเคยโดน ไฟ ไหม้ขนตัวเองก็จะได้กลิ่นเหม็นๆใช่ไหมกลิ่นนั้นก็คือกลิ่นของเคอราตินนั่นคือโปรตีนนั่นเองนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นภาพของไฟโบอินนะครับจากแมงมุมนะครับเส้นสีม่วงๆนะก็คือใยแมงมุมนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับโปรตีนที่ทำหน้าที่สะสมนะครับก็อย่างเช่นเคซีนที่อยู่ในน้ำนมของแม่นะครับก็เป็นโปรตีนนะครับไวเทลีนที่อยู่ในไข่แดงของ ไก่ของเป็ดของสัตว์ปีกนะครับที่เป็นอาหารของตัวอ่อนนั่นนะก็จะเป็นพวกโปรตีนเหมือนกันนะครับเนี่ยนะครับ โปรตีนที่เป็นภูมิคุ้มกันอันนี้สำคัญมากเหมาะกับช่วงนี้ค่อนข้างมากนะครับก็คือพวกแอนติบอดีหรือไลโซไซม์นะครับมีที่ในการช่วยปกป้องอันตรายเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมยกตัวอย่างเช่นช่วงโรคโควิดเนี่ยเนาะมันก็มีบทบาทสำคัญนะครับในภาพนี้ก็คือตัว Y ก็คือตัวแอนติบอดีนะครับ ตัวแอนติบอดีนะตัว Y นะครับ โปรตีนที่ทำหน้าที่เป็นตัวรับนะครับก็คือรับสารต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นบริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทนะครับนี่เซลล์ประสาทตัวที่1ตัวที่2บริเวณตัวที่2ที่ทำหน้าที่รับสารสื่อประสาทเนี่ยบริเวณเยื่อหุ้มของเขาจะมีโปรตีนอยู่เห็นไหมครับซึ่งโปรตีนนี้ก็จะรับสารสื่อประสาทซึ่งหลั่งมาจากเซลล์ประสาทก่อนหน้าหลั่งมาจับกันปุ๊บ โอเค เกิดการกระตุ้นส่งกระแสประสาทไปยังตัวที่ 2 ส่วนตัวที่ 2 ก็จะส่งต่อไปตัวที่ 3 เหมือนแบบนี้อีกส่งต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก็ส่งเร็วมากนะครับเร็วมากเร็วจริงๆนะครับต้องยอมรับ สำหรับในเรื่องของโปรตีนเราก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับในคลิปถัดไปนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของลิพิดนะครับไว้เจอกันในคลิปลิพิดนะครับ